Drop it.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับ Homey Spa Bag and Shoe อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวนี้ครับ Nano Leather Textile นะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าสื่อผสมแทนน้ำนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับใช้ยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าตัวสื่อผสมแทนน้ำนะครับ เราจะเอาไว้ผสมกับสีนะครับที่เป็นสีหนังนะครับ เพื่อที่จะให้สีนะครับเหลวนะครับ แล้วก็ระบายง่ายขึ้นนะครับผมจริงๆนะครับก็ใช้เหมือนกับน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้น้ำเปล่านะครับ การใช้น้ำเปล่านะครับ เพื่อที่จะให้สีนะครับมีความเหลวขึ้นและระบายง่ายขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับผมทีนี้นะครับตัวนี้นะครับก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับทำให้สีเหลวและระบายง่ายขึ้นนะครับ แต่ทีนี้นะครับน้ำเปล่านะครับเขามีคุณสมบัติอย่างเดียวเลยคือการทำละลายอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าพอเขาแห้งเสร็จแล้วนะครับเขาก็ไม่ได้ทิ้งคุณสมบัติอะไรไว้เลยนะครับ แถมยังมีข้อเสียนะครับ คือตัวน้ำเปล่านะครับเขามีคลอรีน เวลาเราผสมกับสีไปนะครับผมในอนาคตนะครับสีอาจจะเหลืองขึ้นได้นะครับผม และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เวลาเราผสมสีนะครับแล้วทิ้งไว้สมมุติปิดฝาแล้วทิ้งไว้นะครับ น้ำเปล่านะครับเขาจะเกิดการแยกชั้นนะครับ แล้วทำให้สีนะครับมีตะกอนทำให้สีเสียได้ง่ายนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เวลาผสมสีใช้เสร็จแล้วปิดฝานะครับผมตัวสีนะครับก็ยังไม่ค่อยจะแยกชั้นมากนักนะครับผมเราเพียงแค่คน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 นะครับ สีก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับผมก็ทำให้สีที่เราผสมนะครับ มีอายุในการใช้งานได้มากขึ้นอีกนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับ คุณสมบัติของตัวนี้นะครับ ก็คือพอเขาแห้งเสร็จแล้วนะครับ เขายังช่วยให้สีนะครับ ยึดเกาะได้มากขึ้นนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวน้ำเปล่านะครับ ไม่มีคุณสมบัตินี้นะครับผมทีนี้นะครับ ลักษณะของตัวน้ำยานะครับ ตัวสื่อผสมแทนน้ำนะครับ เขาจะมีความเป็นขาวขุ่นๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับผม นี่แบบนี้ครับ สำหรับท่านที่ซื้อไปนะครับ ก็จะเกิดคำถามว่าแล้วเวลาผสมสีสีมันจะ drop ลงหรือเปล่า สีมันจะตุ่นมันจะขุ่นขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะเทสีนะครับ ใส่ถ้วยนะครับ แต่ผมเลือกเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ก่อนเปิดฝานะครับ เราก็ควรเขย่าทุกครั้งนะครับผมมา เทนะครับ ทีนี้นะครับการใช้งานนะครับของตัวน้ำยาตัวนี้นะครับก็เหมือนน้ำเปล่านะครับเราต้องดูก่อนนะครับว่าสีมันข้นนะครับมันเหนียวขนาดไหนนะครับผมโดยปกตินะครับสีของ Homey นะครับจะมีความเข้มข้นนะครับประมาณนึงนะฮะเป็นสีพร้อมใช้เลยนะครับจริงๆแล้วก็คือเทนะครับเขย่าเทใส่ถ้วยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พู่กันนะครับหรือว่าเป็นพวกของการพ่นนะครับใช้ airbrush นะครับหรือใช้กาพ่นนะครับก็สามารถพ่นออกนะครับผมแต่ทีเนี้ยพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับผมสีอาจจะมีความข้นขึ้นนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้ตัวสื่อผสมแทนน้ำนะครับผสมได้นะครับผม มีคำถามนะครับว่าแล้วจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับทีนี้ต้องกะดูนะครับ ว่าตัวสีครับณขณะที่เราใช้นะครับมันมีความข้นไม่เหมือนกันนะครับเราก็ค่อยๆหยอดไปนะครับผม ให้เวลาเราใช้พู่กันคนนะครับแล้วก็เหลวประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่รู้สึกว่าเหนียวจนเกินไปนะครับ ผมก็จะเททีละนิด นี่อย่างนี้นะครับ ลักษณะน้ำเขาจะเป็นขุ่นๆนะครับแต่ว่าพอผสมกับสี เห็นไหมครับว่ามันไม่มีการ drop ลงเลยนะครับผมแต่มองอย่างนี้ก็อาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับทานะครับผม เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ถ้วยนะครับฝั่งนี้นะครับผมก็คือ ตัวที่ผสมกับตัวสื่อผสมแทนน้ำนะครับฝั่งซ้ายนี่สีเพียวๆเลย นี่ นะแล้วเราจะทาลงบนหนัง ชิ้นนี้นะครับผมให้ตรงๆกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว สีนะครับ ตรงนี้ก่อน นะ เราจะทานะครับ เห็นไหมครับว่าสีของเรานะครับมีความเข้มข้นมากนะครับเพราะว่าเม็ดสีของเราเข้มข้นนะฮะ ตรงนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ทานะครับด้วย สีที่ผสมกับสื่อผสมแทนน้ำนะครับ นี่ เหมือนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเป่าให้แห้งนะครับแล้วเราก็จะดูถึงผลลัพธ์กันนะครับว่า มันจะสีมันจะ drop ไหมนะครับอย่างที่หลายๆคนอาจจะกังวลนะครับเดี๋ยวผมไปเป่าก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือ1รอบ1รอบนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับว่าสีแบบตุ่นไหมขาวขึ้นดำลงหรืออะไรนะครับเห็นไหมครับว่า เท่าเดิมเลยนะครับผมไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม ฝั่งนี้นะครับก็คือผสมกับสื่อผสมแทนน้ำนะครับอันนี้คือไม่ได้ผสมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสรุปนะครับว่า ตัวสื่อผสมแทนน้ำนี้นะครับใช้ยังไงนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม ก็คือใช้ผสมนะครับกับสี ที่มีความข้นนะครับเพื่อทำละลายให้สีเหลวขึ้นนะครับจะได้ใช้กับพวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Airbrush นะครับหรือกาพ่นได้ง่ายขึ้นนะครับหรือบางสีนะครับเขาสตาร์ทมาที่ความข้นของเขา ไม่เท่ากันนะครับบางสีเขาจะมีความข้นมากหน่อยนะครับเราก็ใช้ตัวสื่อผสมแทนน้ำนะครับทำละลายนะครับตีให้เข้ากันนะครับเหยาะเหยาะอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะฮะแล้วก็คนให้เข้ากันเราก็สามารถใช้กับพวก airbrush หรือว่าพวกกาพ่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมเขานะครับยังทิ้งคุณสมบัติในการช่วยให้สีนะครับยึดเกาะนะครับแล้วก็ไม่ทำให้สีเหลืองนะครับขึ้นในอนาคตเหมือนกับน้ำเปล่านะครับผม ตัวนี้นะครับบรรจุอยู่ที่ 250 ml นะครับราคา 500 บาท ใช้ได้นานนะครับผม250 ml นี่ก็เยอะมากเลยนะครับเหยาะเพียงแค่นิดเดียวนะครับพอให้แบบว่าสีเหลวขึ้นนะครับผมก็ค่อยๆเหยาะนะครับอย่าให้สีแบบว่า เหลวจนเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดสีจะบางนะครับเวลาทาเราจะต้องทาหลายรอบนะครับก็ค่อยๆเหยาะไปให้พอคนได้นะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับผม Nano Leather Textile นะครับสื่อผสมแทนน้ำนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม Homey Spa Bag and Shoe ยังมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำสปากระเป๋ารองเท้าเสื้อหนังนะครับอีกเยอะเลยนะครับผมยังไงก็สอบถามไปได้นะครับใน Inbox Page หรือว่าที่แอดไลน์ของเรานะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ